สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมา unbox นะคะ เป็น EP ที่ 7 แล้วเย้ก็วันนี้นะคะของ unbox ของเราเนาะต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยเนาะซึ่งเป็นของที่พี่บิวตี้ได้ใช้จริงๆเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่าคืออะไรนะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็วันนี้นะคะที่พี่บิวตี้บอกเนาะจะมา unbox เป็น EP ที่ 7 แล้วต้องบอกก่อนเนาะว่าอันนี้เป็นของที่บิวตี้สั่งมาจาก Shopee นะคะ หลายคนอาจจะอยากรู้เนาะเดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะว่าคืออะไรก็อ่ะเดี๋ยวบิวตี้แกะให้ดู อ้าว ก็เขามาเป็นกล่องนะคะทุกคนหลายคนอาจจะอยากรู้เนาะ คือตัวนี้ค่ะทุกคนจะเป็นไมค์แบบไร้สายนะคะ คือปกติแล้วคือถ้าพี่บิวตี้อัดคลิปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสายอยู่ที่ไมค์เพราะว่าคือเดิมพี่บิวตี้ใช้แบบไมค์แบบมีสายตลอดแล้วมันเกะกะมากนะคะ ดูสายแบบพลุงพลังมากเลยนะพี่บิวตี้ก็เลยทำการสั่งไมค์แบบไร้สายมาเนาะซึ่งพี่บิวตี้สั่งใน Shopee นะคะ ถ้าใครสนใจเนาะก็สามารถไปตำกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่บิวตี้ขึ้นให้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ก็อันนี้เป็นไมค์แบบ สำหรับ ไมค์ไร้สายเนาะสำหรับ iPhone นะคะก็ เป็นแบบ wireless เนาะแต่ว่ามีแค่1ไมค์เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาเพียง 285 บาทเนาะ เดี๋ยวยังไงอ่ะเราไปเปิดดูข้างในกันเดี๋ยวเนาะ แกะทางไหนแล้วเนี่ย อ่ะโอเคเขาดันออกมาแบบนี้ ก็สิ่งที่ได้มานะคะก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะที่เอาไว้ต่อกับ iPhone นะคะอ่ะมันมีให้สั่งหลายแบบเนาะเพราะว่ามันมีให้เลือกทั้งแบบที่ต่อกับ iPhone หรือว่าต่อกับแบบ Android เนาะซึ่งของพี่บิวตี้ใช้ iPhone พี่บิวตี้ก็เลย สั่งแบบที่มันต่อกับ iPhone มามันจะเป็นหัวแบบ Type iPhone เลยนะคะ ก็แล้วก็มีที่ชาร์จแบตตรงนี้เนาะตรงข้างๆนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะคะส่วนอันนี้อันนี้ก็คือไมค์คือจากรูปอะเห็นในกล่องปะจากรูปพี่บิวตี้คิดว่ามันใหญ่มากนะคือแต่ว่าของจริงมันก็ไม่ได้ใหญ่ดูเกะกะเนาะเนาะก็กำลังดีทีเดียวเนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นฝั่งลำโพงเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นที่หนีบเอาไว้หนีบปกเสื้ออุ๊ย ทำของเขาร่วง <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลยอันนี้เป็นที่หนีบนะคะเอาไว้หนีบปกเสื้อเนาะ เอาไว้หนีบปกเสื้อแบบนี้ก็ดูแบบอุ๊ยทะมัดทะแมงเนาะเราจะมีไมค์ไร้สายใช้แล้วอะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่บิวตี้ลองเอาไปใช้เนาะ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าอุ๊ยมันเสียงชัดเจนไหม ส่วนนี้จะมีวิธีการใช้เนาะเป็นสมุดคู่มือของวิธีการใช้นะคะแต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็จะมีบอกหมดเลยนะว่า how to use เนาะก็คือใช้ยังไง ก็คือที่จริงอ่ะพี่บิวตี้คิดว่ามันใช้ไม่ยากหรอก ก็น่าจะเอาอันเนี้ยไปต่อกับ iPhone เนาะ หลังจากต่อกับ iPhone แล้วอันนี้น่าจะเป็นตัวเปิดบลูทูธ หลังจากเปิดแล้วเราน่าจะเชื่อมบลูทูธแล้วก็น่าจะลองใช้ได้เลย ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องไมค์ไร้สายนะคะ ที่บิวตี้ซื้อมาเนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องดีกว่าเนาะ มีอะไรบ้างนะ ก็อันนี้จะเป็นภายในกล่องนะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้มานะคะ มีทั้งหมด 3 อย่างเนาะ1 2 3อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันเลยเนาะก็อย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นไมค์เนาะตรงนี้จะเป็นเหมือนลำโพงเอาไว้รับเสียงนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนาะจะเป็นที่หนีบเนาะสำหรับเอาไว้หนีบปกเสื้อนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดนะคะ ต่อไปชิ้นที่2นะคะก็คือตัวนี้เป็นอุปกรณ์นะคะที่เอาไว้เชื่อมต่อเนาะซึ่งเราจะเอาต่อที่ตูดของ iPhone เนาะแล้วก็ จะเชื่อมต่อบลูทูธเนาะกับไมค์ ต่อไปชิ้นที่ 3 เลยนะคะเอ้ยหลายคนสงสัยมันคืออะไรอ่ะพี่บิวตี้พี่บิวตี้ก็สงสัยเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะก็ นี่จะเป็นภายในนะคะก็คือจะเป็นของลักษณะเหมือนสายชาร์จเนาะ ซึ่งเอาไว้ชาร์จนะคะไมค์เนาะ ตรงตูดไมค์เนาะจะมีสำหรับ รูสำหรับชาร์จอ่ะโอเคส่วนตัวนี้นะคะเราก็จะเอาไปต่อกับหัวที่เอาไว้ชาร์จเนาะแล้วก็ชาร์จแบตนะคะก็ อันนี้จะเห็นว่าเป็นลักษณะภายในทั้งหมดเนาะที่ ของที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวพี่บิวตี้ไปทดลองใช้ให้ทุกคนดูเนาะยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะทุกคนก็ตามที่พี่บิวตี้บอกเนาะว่าพี่บิวตี้จะทดลองใช้ไมค์แบบไร้สายเนาะ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยพี่บิวตี้ใช้ไมค์แบบมีสายเห็นไหมแบบมันเกะกะระยงระยางมากแล้วก็ลำบากเวลาเราเคลื่อนไหวหรือว่าทำกิจกรรมเวลาอัดคลิปเนาะ ซึ่งอันนี้ที่พี่บิวตี้บอกว่าที่ได้สั่งใน Shopee มานะคะก็จะเป็นไมค์แบบไร้สายเนาะ หัวต่อก็คือสามารถต่อกับ iPhone เนาะแล้วก็ มีไมค์1ตัวเนาะโดยใช้ระบบบลูทูธ ซึ่ง ตอนนี้พี่บิวตี้กำลังอัดเสียงเนาะโดยใช้ไมค์แบบไร้สายตัวนี้อยู่เนาะ ก็อยากลองเหมือนกันเนาะว่าภาพเสียงมันชัดเจนเหมือนไมค์แบบมีสายหรือเปล่าเนาะยังไงก็ สามารถ สังเกตได้จากในคลิปอันเนี้ยที่บิวตี้กำลังพูดอยู่เนาะเห็นไหมเพราะบิวตี้ติดไว้ตรงเนี้ยตรงปกเสื้อ ก็วิธีการใช้ก็อย่างที่บิวตี้บอกเลยค่ะไม่ยากเนาะก็คือ ตัวนี้เนาะที่เขาให้มาเราก็ต่อกับ iPhone เนาะของเราแล้วก็ตัวนี้ที่เป็นไมค์แล้วก็หนีบกับปกเสื้อแบบนี้ แล้วก็เปิดบลูทูธมันก็จะขึ้น รายการมาให้จับคู่แล้วเราก็จับคู่บลูทูธแค่นั้นเนาะก็สามารถเปิดใช้งานได้แล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างคะเสียงชัดเจนดีไหม ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูว่าพี่บิวตี้จะมา unbox อะไรนะบ๊ายบายค่ะ